สวัสดีครับ สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนเนาะ เมื่อคืนเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง โอ้ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์เนาะ โอ้ คนเฮานี่เนาะ เบิ่งหม่องใดก็เป็นตาฮัก เบิ่งหม่องใดก็เป็นตาเบิ่ง เฮ็ดหยังก็เป็นตาเบิ่ง โอ้ ตายแล้วจั่งซี้ พ่อๆ แม่ๆ FC นี่ใจละลายเลยบาดนี้ <laughs> โอ้ เบิ่งไปก็ยิ้มไปครับพี่น้องเอ้ย คนเฮานี่เนาะ ความสุขนี่ จะแม่นมันหาได้ง่ายคักเนาะ ถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาเบิ่งหยังแล้วมันมีความสุข คิดว่าเฮาเฮ็ดหยังแล้วมีความสุขนี่ โอ้ จะแม่นมันง่าย ชีวิตก็ง่ายขึ้น บ่ต้องไปแสวงหาหยังมากมายครับ นี่ครับ แค่จับโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดเบิ่งหล้าน้อยเฮานี่ มันก็ได้สิ่งที่เฮาอยากได้ สิ่งที่เฮาต้องการคือความสุขครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ยิ้มไปนำ เห็นแล้วก็มีความสุข เหนือกว่าความสุขก็คือเห็นความเป็นมืออาชีพของหล้าน้อย บ่แม่นแค่เพียงว่าขึ้นมาแสดงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ไปถ่าย MV มาเลย โอ้ย ถ่าย MV ก็บ่แม่นว่าถ่าย 5 นาทีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย จักว่าใช้เวลาเท่าใด บ่แม่นเบิดมื้อพุ้นบ่ ถ่าย MV ถ่าย MV แล้วมาขึ้นเวทีอีก <laughs> โอ้ย เพื่อพ่อๆ แม่ๆ FC เฮานี่แหละครับ หล้าน้อยเต็มที่เต็มสวิง เฮ็ดให้เห็นว่าเพิ่นกะสนองความต้องการของพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกสิ่งอย่างครับ เท่าที่หล้าน้อยสิเฮ็ดได้เนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่เบิ่งแล้ว โอ้ หล้าเบิ่งมีความสุขแฮงเด้ การแสดงออกมาเหมือนอินเนอร์ออกมาจากข้างใน บ่มี เอิ้นว่าจั่งใด แนมบ่เห็นเลยว่าความอ่อนล้า บ่เห็นความเมื่อย เห็นแต่มีพลังเต็มโต เปล่งประกายส่งออกมาให้พ่อๆ แม่ FC ได้ชื่นชมกันเนาะ แล้วก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เฮ็ดให้เห็นว่าบอสเพิ่นก็พยายามพัฒนาวงของเพิ่นไปเรื่อยๆ ไผสิเชื่อว่าสิมีการแสดงใหม่ขึ้นมาเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ ไผสิไปฮู้ว่าเพิ่นสิมีอุ๋งอิ๋งสตอรี่ขึ้นมา ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยครับพี่น้อง ผู้ที่ไปเบิ่งอยู่งาน อยู่หน้างานก็คงสิชื่นใจละ ผมว่านี่ ออกมานี่ โอ้ คนนี่เฮเลยล่ะครับ เห็นแล้ว โอ้ย แต่งชุดนักเรียนมาว่าซั่นว่า โอ้ คิดได้จั่งใด แล้วก็หล้าน้อยนี่ พอแต่งชุดนักเรียนก็เป็นอีกลุคหนึ่งไปเลยเด้พี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่งว่า เฮาเคยเห็นแต่ชุดหมอลำเนาะ ใส่ชุดหมอลำงามว่าแม่นนางฟ้าพู้นแหละ ผัดมาใส่ชุดนักเรียน โอ้ย อีหยังวะคนผู้นี้ ว่าแต่ใส่ชุดอีหยังก็เป็นตาเบิ่ง ชุดถ่าย MV ก็อีกลุคหนึ่งก็เบิ่ง โอ้ย อันนี้ผมให้เครดิตคนแต่งหน้าทาผมเด้อ คนแต่งหน้า คนเขียนคิ้วทาปากให้เพิ่นนี่นะ โอ้ย ไอ้เฮาผู้ชายก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นศาสตร์ในการสิเลือกชุดเลือกสีเลือกหยังจั่งใด ผมก็บ่ฮู้เนาะ เฮาบ่ฮู้ แต่มีความรู้สึกว่าเฮาเบิ่งนี่ เอ๊ะ มันคือแมทช์กับหล้าน้อยเฮาแท้ แมทช์แฮงครับ แต่ละงานนี่ผมเบิ่งสังเกตมาหลายๆ งานแล้ว พี่น้องสังเกตคือผมบ่ เห็นว่า โอ้ ออกมาแต่ละชุดนี่ อุ้ย มันเป็นนางฟ้าคัก แฮงกันมาใส่ชุดนักเรียน เฮาก็คิดว่าสิ เอ๊ะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือสิบ่ คิดว่าสิบ่ปานใดเด้ พอเบิ่งอีหลีคักๆ แล้ว ป๊าด แก้มแหน่ คิ้วแหน่ สีปากแหน่ เฮ็ดผมแหน่ โอ้ย มันเป็นลุคนักเรียนที่เรียบร้อย แต่แฝงไปด้วยความเท่ ความสมาร์ท เอ้ย โอ้ย เห็นแล้วก็ต้องชื่นชมอีหลีครับ ต้องชื่นชมทีมงานเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้เฮาได้เห็นสิ่งสวยๆ งามๆ แบบอลังการแฮง การแสดงก็เต็มที่ ชุดเสื้อผ้าหน้าผมเต็มที่ โอ้ย เห็นมีความสุข ชื่นชม ชื่นชมอีหลีครับ ชื่นชม เบิ่งก็มีความสุข ทุกคนมีความสุขเบิดนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ บ่แม่นเมื่อคืนครับ เมื่อคืนก่อนเนาะ ที่เพิ่นได้มาลัย มาลัยอันสามคน สามคนแบก 400,000 500,000 พุ้นละไป ผมก็บ่อยากสนใจดอก ยอดมันเท่าใดก็ซ่าง ว่าแต่เฮามีความสุขกับหล้าน้อยที่หล้าน้อยได้มาลัยตรงนั้นเนาะ บ่ต้องเสียใจ บ่ต้องไปอิจฉาอิหยังดอกครับ เห็นแล้วก็ โอ้ย เพราะว่าหล้าน้อยเพิ่นได้ตรงนี้ไป เพิ่นก็สิไปสงเคราะห์ในสิ่งที่เพิ่นต้องการนั่นล่ะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง เฮาก็เห็นอยู่แล้วว่าบ่ต้องสงสัยเคลือบแคลงหยังครับ โดยเฉพาะพ่อกานต์ชัยนะครับ เพิ่นก็เป็นคนปลุกปั้นพอสมควรเนาะ ในเรื่องของมาลัย แล้วก็พลังเงียบนะครับ ก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจพ่อกานต์ชัยเด้อ ให้กำลังใจผาชนะใดใจดำนำ พ่อกานต์ชัยครับ ให้ปังๆ เฮงๆ คือกันครับ ผู้ใดที่เฮ็ดกับหล้าน้อย ผมก็เชื่อคือกันครับว่า ถ้าเฮ็ดดีกับหล้าน้อยแล้ว สิ่งดีๆ ก็คงสิหวนกลับมาหาผู้นั้นคือกันครับ บ่แปลกดอกครับ เฮ็ดดีมันต้องได้ดีครับ บ่แม่นเฮ็ดดีแล้วมันสูญเปล่าครับ มันต้องได้ดีสักมื้อหนึ่งครับ เฮ็ดลงไป บ่ผิดครับ เฮ็ดดี แต่เฮ็ดบ่ดีแล้วมันสิผิด <laughs> เพราะว่าหลายๆ คนที่เป็น FC นี่ ผมว่าเชื่อในบารมีของหล้าน้อยเฮานั่นล่ะ มันปรากฏชัดแจ้งหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่คนออกสื่อ แล้วที่คนบ่ออกสื่ออีกก็มีหลายครับ บางคนเขาก็บ่อยากออกสื่อเนาะ แต่ว่าคนที่ออกสื่อออกมาก็หลาย ก็ให้ได้แจ้งข่าวกันว่า มันมีเหตุการณ์หยังจั่งใด ว่ามันมีปาฏิหาริย์หยังเกิดขึ้นก็ว่ากันไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องเฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง บ่แม่นเขาสิเอาความเชื่อในเรื่องของหล้าน้อยนี่ไปหากินกับคนอื่น คือหล้าน้อยบ่ได้บอกได้ว่าเจ้าของนี่เป็นผู้วิเศษ บ่ได้บอกได้ว่าหล้าน้อยนี่สามารถเฮ็ดเสกนั่นเสกนี่ บ่ได้ มีแต่หมู่เฮานี่ล่ะครับ หมู่เฮานี่ล่ะที่ไปลองแล้ว มันเกิดขึ้นเอง บางเทื่อมันอาจสิเกิดขึ้นกับด้วยจังหวะชีวิตหรือความบังเอิญหยังก็ซ่างก็แล้วแต่ แต่เฮามีความเชื่อความศรัทธาตอนนั้นก็ มันบ่ได้ผิด มันบ่ได้เชื่อแล้วไปเฮ็ดให้คนอื่นเขามีความทุกข์ความยาก มันเชื่อแล้วมันเฮ็ดให้เฮาดีขึ้น เชื่อไปเลยครับ บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเวลาเฮาเชื่อแล้วอย่าให้มันไปเกิดความทุกข์ความยากกับผู้อื่น เพราะว่าเดี๋ยวมันสิ ผมคิดว่าถ้าเอาเรื่องแบบเนี้ยไปขยายความที่มันแบบบ่ดีเนาะ มันสิย้อนไปหาหล้าน้อยเฮาพุ้นเด้ นั่นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ผมบ่เชื่อดอกครับ แต่ว่าผมก็ต้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งอยู่ครับ จนว่าผ่านนี่แหละครับ <laughs> อุ๋งอิ๋ง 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 จนผ่านเปิดสร้างรายได้นี่แหละครับ โอ้ ผมบ่เชื่อครับ บ่เชื่อ บ่เชื่ออีหลีครับ แต่ว่าผมท่องตลอดครับ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งครับ โอเคครับผม มีโอกาสหน้าจั่งพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรง อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล้าน้อยเฮา แล้วก็อุ๋งอิ๋งก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อ อย่าเจ็บอย่าป่วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม